อาชีพของฉันที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นอาชีพอันมีเกียรติและทรงคุณค่ามาก ในสายตาของฉันแล้ว ฉันคุณครูวันดี เป็นที่เคารพนับถือ ให้แก่เด็กๆนักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราอย่างยิ่ง แต่ว่าก็มีนักศึกษาคนหนึ่ง ที่เธอดันปีนเกลียวเข้ามายุ่งกับฉัน และทำให้ฉันต้องหวั่นไหวอย่างมาก นั่นก็คือมุตานักศึกษาคนนี้นั่นเอง ฉันติวข้อสอบให้กับมุตาเป็นการส่วนตัวไปแล้ว เธอคืนกุญแจห้องสำรองให้กับฉันหลังจากที่เธอมาค้างคอนโดของฉันวันก่อน การสอบก็ผ่านพ้นไป ใกล้จะเข้าสู่ช่วงปิดเทอม แต่ก่อนที่จะถึงวันหยุด ที่ฉันจะต้องแยกจากนักศึกษาของฉัน แล้วก็เยมุตาไป เป็นเวลาเกือบเดือนน่ะ ก็มีช่วงงานเทศกาลที่เป็นนิทรรศการของมหาวิทยาลัย ที่ฉันต้องทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆนักศึกษาในมหาลัยของเราก่อนนะสิ ฉันเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่ต้องเจอหน้ายิมุตาที่นี่ ยิมุตาสารภาพกับฉันมาแล้วว่าเธอคิดยังไง ฉันเองก็รู้ใจตัวเอง แต่ว่าจะคิดอย่างนั้นกับเธอไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นอาจารย์ของเธอยังไงล่ะ ยังไงฉันก็เป็นคุณครูวันดี อาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ฉันมีจรรยาบรรณมากพอที่จะไม่ละเมิด กฎข้อห้ามและระเบียบของมหาลัยเราอะ ฉันทำตามที่มุตาต้องการไม่ได้ แต่ยายเด็กคนนี้นักศึกษาคนนี้ก็ยังยั่วยวนฉันไม่เลิกลาจริงๆ ฉันต้องคอยระวังตัวอยู่เรื่อย เพราะว่าฉันน่ะต้องรับหน้าที่เป็นอาจารย์ คอยดูแลแล้วก็ปกครองพวกเด็กๆ ในงานนิทรรศการนี้ให้พวกเธอเนี่ยจัดงานนิทรรศการกันได้อย่างราบรื่น เพราะว่าท่านอธิการบดีเขามอบหมายมาให้ฉันน่ะมาคอยคุมแผนกทำอาหารจัดเลี้ยง แล้วก็ทำอาหารออกบูธขายในงานนิทรรศการนั้นนั่นเอง ฉันหวั่นใจจริงๆเลยว่า ฉันกับยายมุตตาจะเผยความรู้สึกอะไรออกไปทำให้อาจารย์และก็นักศึกษาคนอื่นก็สงสัยเรื่องราวระหว่างเราอะ ตอนนั้นยายมุตตาก็อยู่ที่บูธที่เขาทำอาหารกัน ยายมุตตาดูเหมือนว่าจะเรียนคลาสทำอาหารมา เธอก็เลยไปช่วยเพื่อนๆทำอยู่ตรงนั้น ฉันก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปแถวนั้นหรอกแต่ว่าฉันก็ต้องเดินไปเพราะว่าฉันเป็นอาจารย์ที่ต้องรับผิดชอบดูแลนักศึกษาแถวนี้ ถ้าเกิดว่าฉันไม่เดินไปตรงนั้นเลยอะถ้าเกิดมีใครไปฟ้องท่านอธิการบดีว่าฉันทำหน้าที่ไม่ดีแล้วก็ฉันก็แย่นะสิ ฉันก็เลยต้องเดินไปดูนักศึกษาแถวนั้น ก็เห็นยายมุตตาอยู่กับเพื่อนของเธอ แต่ฉันละปวดหัวกับยายมุตตาจริงๆ นิทรรศการกลางแจ้งนี้ทุกเธอแต่งตัวแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ใครก็เอาผ้ากันเปื้อนอย่างนี้มาใส่ แต่ชุดนักศึกษาของเธอไปไหนแล้วนะ ฉันโมโหจริงๆ ถึงนี่จะเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่เธอก็น่าจะให้เกียรติสถานที่บ้าง นี่เป็นสถานศึกษาเธอมาแต่งตัวอะไรทำอาหารตรงนี้เนี่ย ฉันเดินเข้าไปขณะที่เพื่อนมุตาจับกลุ่มคุยกันแถวนั้น ฉันเดินเข้าไปเพราะฉันต้องตำหนิเธอ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าอาจารย์คนอื่นเขาผ่านมาเห็นแล้วว่า เห็นมุตาแต่งกายแบบนี้ แถวแถวบูธงานนิทรรศการที่ฉันดูแลอยู่ มันจะเกิดเรื่องนะสิ ฉันก็เลยไปตักเตือนมุตาอย่างเลี่ยงไม่ได้ นี่มุตา เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย เธอทำกิจกรรมออกบูธเตรียมออกบูธวันพรุ่งนี้แล้วนะ ยังจะแต่งตัวอะไรใส่ผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างนี้มันน่าเกลียดนะมุตา ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรกันคะครูวันดีนี่มันเป็นวันหยุดนะคะ ก็มุตาร้อนมากเลยค่ะมุตาทำอาหารค่ะครูวันดี มุตาก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้อีกอย่างหนึ่งเสื้อนักศึกษาของมุตามันเลอะไปแล้วเพราะว่าเพื่อนน่ะแกล้งมุตาค่ะ ก็เลยทำอาหารที่แล้วก็พวกขนมอะไรพวกเนี้ยค่ะมาหกใส่มุตามุตาก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ ครูวันดีเห็นใจมุตาหน่อยสิคะมุตาไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ผ้ากันเปื้อนเงี้ยมุตาก็ต้องใส่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันไม่โป๊เกินไปเหรอมุตานี่เพื่อนผู้ชายนักศึกษาก็อยู่กันเต็มไปหมด แล้วก็มีนักศึกษาชายคณะวิศวะคณะแพทย์อะไรเขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้กันไปหมด หน้าคณะเธอเนี่ย ยังจะแต่งตัวอย่างนี้อีก มุตา เดี๋ยวเธอเข้าไปที่ห้องครูแล้วก็ไปเอา ชุดสำรองที่ครูเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์แล้วครูไม่ได้ล็อกอะไปเอาตรงนั้นมาเปลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้เลย
ครูวันดีไม่เป็นไรหรอกค่ะมุตาเกรงใจอะค่ะเดี๋ยวมุตา ซ้อมทำอาหารกับเพื่อนเดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามุตาก็มีนัดไว้เดี๋ยววันนี้มุตาต้องไปทานข้าวกับคุณแม่นะคะเพราะคุณแม่มุตากลับมาจากต่างประเทศ มุตาอยู่ไม่นานนะคะครูวันดีมุตาขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อนะคะถ้าไม่งั้นมุตาต้องคืนเสื้อครูวันดีนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะก็ได้ถ้าอย่างนั้นเธอก็รีบๆจัดการก็แล้วกัน แต่ว่าไปหาอะไรมาคลุมหน่อยก็ดีนะเนี่ยมุตา นี่มันสถานศึกษานะ เธอจะอย่างนี้ได้ยังไงแล้ว นี่มันบูธออกร้านอาหารนะ ไม่ใช่ว่าทำอย่างอื่นนะมุตา เธอจะมายั่วยวนผู้ชายที่นี่ไม่ได้นะ ฉันรู้นะมุตาว่าเธอเป็นคนยังไงอย่านึกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรลงไป
วันดีจะมาว่ามุตาทำไมคะ หรือว่าครูวันดีอยากจะให้มุตาพูดเรื่องนั้นนะคะครูวันดี
เอ้ยมุตาไม่ได้นะ นักศึกษาเพื่อนของเธออยู่เยอะมากเลยนะ เธอจะมาพูดเรื่องของเราไม่ได้นะ ฉันอุตส่าห์ติวข้อสอบให้กับเธอแล้วนะ คะแนนเธอก็ไม่ใช่ว่าจะดีสักเท่าไหร่นะวิชาของครูเนี่ย เธอไม่ต้องมาพูดเลยรีบจัดการทำกิจกรรมของเธอไป
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนค่ะครูวันดีคือว่าครูวันดีอย่าเพิ่งไปสิคะคือมุตามีอะไร จะขอครูวันดีหน่อยอะค่ะ
อะไรเหรอมุตา เธอจะยืมเสื้อครูใช่ไหม ก็ครูบอกแล้วไงว่ามันโป๊เกินไปให้ไปเอาเสื้อของครูที่ห้อง ก็ตามครูขึ้นมาสิ
ไม่ใช่งั้นละค่ะครูวันดีคือมุตา อยากจะขอแบบคืออยากจะขอหอมสักทีได้ไหมคะคือมุตาจะขอหอม สักทีได้ไหมคะขอหอมอะค่ะ
มุตาทำไมเธอพูดอย่างนี้นี่เพื่อนคนอื่นเขาเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวนักศึกษาคนอื่นเขาจะคิดยังไงเธอมาขอหอมอะไรครูเนี่ยมุตา ไม่ได้นะมุตา นี่เพื่อนเพื่อนเธออยู่เต็มไปหมดเลยเธอไม่อายคนอื่นเขาเธอไม่กลัวคนอื่นเขารู้เหรอเรื่องของเราอะ เงียบเดี๋ยวนี้นะมุตาจะอย่างนี้ไม่ได้นะ จะเป็นครูของเธอนะถึงนี่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่า ฉันก็อยู่ในเวลางานของฉันนะเธอจะมาพูดเรื่องนี้ที่นี่ไม่ได้นะ นี่ทำกิจกรรมอยู่นะมุตา เงียบไปเดี๋ยวไม่ต้องมาขอหอมอะไรไม่ได้
ไม่ใช่งั้นนะคะครูวันดีไม่ใช่หมายถึงว่าอย่างนั้นค่ะคือมุตาแต่จะบอกคุณครูว่า มุตาขอหอมขอหอมอะค่ะขอหอมสักทีได้ไหมคะ ขอหอมสักทีได้ไหมคะ
มุตาก็ครูบอกแล้วว่าไม่ได้ไง อย่านะมุตา ตรงนี้ไม่ได้นะ
ครูวันดีไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือมุตาจะบอกว่าคือมุตาจะขอหอม ขอหอมแล้วก็กระเทียมที่อยู่ข้างหลังโต๊ะคุณครูวันดีตรงนั้นนะคะข้างหลังบูธนะคะคือมุตาขี้เกียจเดินไปหยิบเพราะว่าตอนนี้มุตาทำกับข้าวแล้วมือเลอะอยู่แล้วก็เปิดแก๊สเอาไว้อะค่ะมุตาก็อยากจะไหว้วานครูวันดีอะค่ะรบกวน ช่วยหยิบหอมกับกระเทียมอะค่ะตรงนั้นมาเพราะเดี๋ยวมุตาจะทำอาหารกับเพื่อนต่อเดี๋ยวจะทำข้าวผัดต่อค่ะ ได้ไหมคะครูวันดีคือขี้เกียจออกไปอะค่ะ จากโต๊ะเนี้ยมันเกะกะอะค่ะถ้าออกไปแล้วเดี๋ยว อาหารที่มุตาทำอยู่มันจะไหม้อะค่ะ ขอหอมกับกระเทียมสักทีได้ไหมคะ
อ้าวที่เธอบอกว่าเธอจะขอหอมคือหมายถึง หัวหอมเหรอมุตาทำไมเธอไม่บอกว่าขอหัวหอมกับครูล่ะ
เธอก็บอกว่าขอหัวหอมขอกระเทียมขอเครื่องปรุงอะไรอย่างงี้สิกูจะไปรู้ได้ไงว่าเธอวางหอมวางกระเทียมอะไรไว้ตรงไหนเนี่ย แล้วเธอมาพูดอย่างนี้กูก็คิดไปไกลเถอะมุตา
เธอนี่จริงๆเลยนะ
ได้ไหมคะครูวันดีไม่ได้เดี๋ยวมุตาให้เพื่อนมาหยิบให้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวมุตาเรียกเพื่อนมาหยิบหอมมาให้ก็ได้ค่ะเธอขอหอมให้เราหน่อยสิ ได้ไหม
เฮ้ยยายมุตานี่มันจริงๆเลยอ่ะพอฉันไปช่วยเธอแล้วเธอก็ไปเรียกคนอื่น เธอจะมาขอหอมอะไรฉันก็คิดไปไกลนะสิ ฉันใจหายหมดเลย นึกว่าเธอจะขอหอมอะไรฉันซะอีก ยายมุตานี่ เธอตั้งใจหรือเปล่า เธอจงใจใช่ไหมที่เธอต้องการจะพูดอย่างนี้กับฉันต่อหน้าเพื่อนๆทุกคน ถ้าใครได้ยินเข้าฉันกลัวเหลือเกินฉันก็เลยรีบเดินออกมาจากตรงนั้น เพราะกลัวว่านักศึกษาคนอื่นจะสงสัยเรื่องราวระหว่างเรา ฉันไม่ได้เข้าไปตักเตือนเธอเลย เพราะว่าเข้าใกล้เธอทีไรก็ต้องเกิดเรื่องทุกที ฉันไม่รู้จะระวังยายมุตายังไงดีแล้วเนี่ย